ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ D-Max นะครับ cab เปิดไม่ได้นะครับอันนี้เปิดไม่ได้เลยนะครับ เปิดไม่ได้เลยนะครับ ดึงตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับนะดึงตัวนี้ก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีนะครับ การที่จะเปิดตัวนี้ออกนะครับนะ เอายางนี้ไม่ต้องเอาออกครับ ตอนนี้ ไอ ใส่ไว้เหมือนเดิมอันนี้ผมดึงออกเฉยๆนะครับนะ วิธีก็คือนี่ครับ เปิดฝาตรงนี้นะ นะครับ มันจะมีฝานี่ตรงนี้ นะ งัดฝาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เปิดไม่ได้เลยนะ กรณีอันนี้เปิดไม่ได้เลยนะครับ นะเรามาดูข้างในนะครับ เนี่ยนะครับ ให้เรา ครับไขควงเห็นไหมครับ งัดตัวนี้นะสีเขียวข้างล่างเนี่ยงัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นเลยนะ งัดขึ้นนะดู นะครับ งัดขึ้น งัดขึ้นออกเลยนะครับนะ แล้วก็สาเหตุของมันนะครับ ที่มันเสียก็คือเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้นะ มองเห็นไหมนี่นี่นี่ครับ ตัวนี้มันไม่ลงล็อกนะครับ เราดันกลับคืนไปนะครับนะอันนี้มันหลุดล็อกมานะดอมดันยันนี่จับ เดี๋ยวไขควงมานะครับ เนี่ยมันหลุดล็อกมานะครับ ดันให้มันออกไป ดันให้มันออกไป เดี๋ยว โอ้โหกล้องก็ไม่ชัด ดอมดันนี่ ดันให้มันหลุดออกไป นะเอาครีมแดงๆ เนี่ยนะดันเนี่ยดันให้มันหลุดเข้าไปข้างในนะ ดันหัวนะดันหัวนะ แล้วก็เอามาเข้ารูนี้ให้ได้ นะครับดูนะเห็นรูนี้ไหม นะครับรูเนี้ยเอาเหล็กเมื่อกี้ที่เรางัดอะไรนะให้มันออกมารูนี้ให้ได้ หาอะไรเคลียร์ๆหน่อย
เอางัดอีเขียวหลบไปดิมันก็เข้าดิ งัดขึ้นอ่ะ
งัดตัวเขียว มาแล้วนะครับ นะมาแล้ว นะ เราก็มาดันตัวนอกหน่อยเนี่ยให้มันเข้ามาเห็นไหม นะครับนี่มันดิ้นนะครับนะให้มันเข้าล็อกนี้นะครับแล้วก็ได้เลยลองปิดดูนะครับ แล้วเราเปิด อ้าว ยังไม่เข้านี่มา
ดันดัน
ยังไม่เข้า ได้ยัง ได้แล้วเห็นไหมครับนะ เนี่ยเห็นไหม ดูตัวนี้ให้ดีนะครับนะปิดไหม
มันต้องดันนี้ถ่ายนี่
ต้องดันนี้ออกไปดีๆอ้าวเปิด
ปล่อยมือ
นะครับได้แล้วครับนะ จริงมันต้องเปลี่ยนเหล็กนี่แหละไอ้ยางเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับนะอันนี้คือเอาวิธีการเปิดเฉยๆนะครับ
เบื้องต้น
เบื้องต้นเอาออกอันนี้ออกให้ได้ถ้าเราเปิดประตูนี้ได้ ทำทุกอย่างได้หมดนะครับ เอาวิธีเปิดนี้มาขอบคุณครับ